สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
Until I overflow.
อ้าวแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Arena Breakout กันอีกเช่นเคยนะครับผม กลับมาอีกแล้วเกมเดิมครับ Arena Breakout นะครับ เกมยิง FPS Shoot and Loot ครับ แน่นอนครับ Shoot and Loot ได้ยินไม่ผิดแน่นอนครับ ยิงแล้วก็ loot ของครับ แต่ไม่ได้ออกนะ ตายก่อน เพราะว่าเกมมันก็บอกไว้แล้วว่า Shoot and Loot <laughs> โอเค ก็เล่นมุกไปนิดนึงเนาะ ก็หลังจากที่บอกไว้เนาะว่าผมจะมาทำ quest ภารกิจ ปลดล็อกช่องกุญแจเป็น 6 ช่องนะครับของเอวิตาเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ quest ผมก็ได้ทำไปประมาณ เท่าไหร่แล้ววะ ด่วน 13 นะครับ มันน่าจะประมาณ 15 16 14 15 16 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ quest ต่อไปนะครับ ก็รับมาเลยเนาะ จะเป็น quest ก็คือยืนยันเส้นทางถอนกำลังนะครับ ใน map นอทิสทั้งหมดเลยนะ นอทริสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมพวกน้ำพวกอะไรไปวิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นนักวิ่งมาราธอนเนาะทุกคน โอเค โอเคครับผมก็ได้เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้เลยหลอดแดง เอาเป็นหลอดเล็กก็พอเนาะ แล้วก็ ยาแก้ปวดนะครับ ผ้าพันแผล แล้วก็อันนี้กันบอทเนาะ กันบอท ยิงมานะครับ แล้วก็อันนี้สักอันแล้วกัน ผ่าตัด โอเค นี่เหลือไว้2ช่องพอเนาะ โอเค พร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไป รับชมในเกมกันเลยนะครับผม โอเคครับ ซึ่งเราก็เกิดไกลมาก โอเค ต่อไปก็อันนี้คือเจ็บจดหมายกับอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เอวิตานะ ลบร่องรอย ไม่ใช่ เส้นทางถอนกำลัง นี่ไง โอเคครับ ก็ ทำการ ฉีดแล้วก็ไปเลยเนาะ ไป โอเคครับ จะถึงแล้วนะ ก็ ใกล้ๆนี่เองนะครับ น่าจะเต็นท์ข้างหน้านะครับ เป็นเต็นท์ทหารเนาะ มีคนด้วยนะ ผมได้ยินเสียงคน เส้นทางถอนกำลังโอเคครับ เสร็จแล้วเราวิ่งออกไปก่อนเนาะ บอทยิงเราเห็นปะ ยิงอย่างคมอ่ะ วิ่งออกมาก่อนนะครับ พันแผลก่อนแล้วกัน โอเคครับ ระหว่างพันแผลเราก็ดูไปเลย จุดถอนกำลังต่อไป ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง กระท่อมร้างนะครับผม ไป ตรงนี้มาด้วย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปซ่อมแขนนะครับ พอดีเลย โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะ จุดนี้ก็จะอยู่หลังรถพ่วงนี่นะครับ มาตรงรถพ่วงครับ ปึ๊บ แล้วก็ กดเรียบร้อยตรวจสอบเลยครับ โอเค เดี๋ยวซ่อมแขนแล้วก็ไปดูจุดต่อไปเลยครับ จุดต่อไปจะอยู่ที่ โรงเลื่อยนะครับผมข้างหน้านี่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราซ่อมตัวเสร็จแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ โอเคครับ มาในภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือภารกิจพกกล้องไปถ่ายรูปในโรงงานบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งรอบนี้เราค่อนข้างเกิดไกลนิดนึงนะ เราก็จะทำการเลาะขอบไปนู่นเลยนะครับ ก็ภารกิจนั้นผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าโปรแกรมอัดหน้าจออัดคลิปวิดีโอหน้าจอเนี่ย มันบั๊กนะครับ ก็เลยแบบว่า คลิปอาจจะไม่เต็มนะครับ อาจจะได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็ซึ่ง ภารกิจนี้นะครับผมก็คือการถ่ายรูปในโรงงานบำบัดน้ำเสียเนี่ย ใช้ให้พกกล้องมาด้วยนะครับ ใช่เขาให้พกกล้องมาด้วยนะครับ ก็ กล้องที่ว่าก็คือกล้องตัวนี้ สำหรับใครที่ไปเจอในแมปมีอยู่แล้วนะครับ ก็แบบเก็บสะสมไว้แล้วก็มีอยู่แล้วสามารถเอามาใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีผมก็ทำการ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราค่อนข้างเกิดไกลนิดนึงนะครับ ก็ วิ่งกันยาวๆกันเลยครับผม โอเคครับผมซึ่งเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีบำบัดน้ำเสียเนาะซึ่งตึกก็จะเป็นตึกนี้เลยนะครับตึกแดงๆนะครับ ก็การบอท alert นะครับผมจะวิ่งเข้าข้างหลังนะครับ วิ่งมาปุ๊บ ออกมาห้องนี้นะครับนี่เลย ก็มาตรงนี้นะครับเห็นปะมันจะเป็นห้องโถงถ้าคนเข้าข้างหน้าก็จะเป็นห้องโถงมีเตาอะไรอย่างนี้ มาตรงฟิวเจอร์บอร์ดตรงนี้นะครับแล้วก็กดถ่ายรูปนะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิ่งออกกันเลยครับ ซื้อกล้องมาแพงเนาะ ขออนุญาตเอาออกเลยแล้วกัน โอเคครับรอบนี้เราเกิดสถานีเรดาร์เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอหา quest ก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็น quest นี้ ฟังวิทยุสะพานเหล็ก ใช่ ก็โอ้โห ไกลเลยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีหรือเปล่าตรงไอ้เนี่ย จำเป็นจริงๆเลย โอเคครับเดี๋ยววิ่งไปเลยนะครับ โอ้โห เป็นตี้เลยทุกคนเห็นเปล่า <laughs> แวะให้ดูแบบว่าสถานการณ์นิดนึงนะ โอ้โห เป็นตี้เลยเว้ย โอเคครับ ซึ่งเราก็วิ่งมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าเรานี่เองตรงสะพานไม้นี่เนาะ ให้เราลงไปข้างล่างนะครับ เฮ้ย อะไรวะดำๆเมื่อกี้ คนหรือเปล่า ครับ เราลงมาข้างล่างมันจะเห็นตรงนี้นะครับ ให้ฝังเลยนะครับ ฝังวิทยุ โอเค ฝังวิทยุ ฝังกล้อง มันอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจเราก็ทำการถอนทัพไปเลย ถอยทัพเลยครับ โอเคนะครับ ภารกิจสุดท้าย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พวงกุญแจของเรา รับมาเลย โอเค สุดยอด ทำมาตั้งนาน รับมา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับทำภารกิจนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ เอาไปดูเป็นแนวทางได้นะครับ ผมก็นั่นแหละ ซึ่งของเอวิตาก็ครบหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นภารกิจเสริมนะครับ ติดตามช่องเขาเนี่ย เป็นภารกิจเสริมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ บากบั่นกันมาตั้งนานนะ ผมก็นั่งทำมาโอ้โหตั้งนาน กว่าจะเสร็จนะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ เอาจริงๆภารกิจมันง่ายหมดแหละ ถ้าเราแบบว่าอ่านแล้วเราเข้าใจนะครับ ใช่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย